เอาล่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับการรีวิวตัวละคร Tachilaanda นะครับผมคือ Tachilaanda เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันกับตัวชิวกิค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทั้งหมดนะครับ คือมันมีความคล้ายใน skill ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการสร้างเกราะทั้งทีม แล้วก็มีการ buff ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ skill กันนะครับผม แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องรายละเอียดพื้นฐานของตัว Tachilaanda กันก่อนนะครับ คือ Tachilaanda เนี่ย คือ Tachilaanda เนี่ยอยู่ในตำแหน่งสีขาวนะครับผมก็คืออยู่หลังสุดเป็นสาย support แล้วก็ใช้ orb นะครับในการฟื้นคืนชีพคือจำนวน แปด orb ด้วยกัน เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill กันก่อน ในส่วนของ skill Advisor นะครับ เมื่อเพื่อนในทีมได้รับเกราะจนเต็ม จะมอบ charisma ให้กับตำแหน่งนั้นจำกัดได้รับ buff จาก Advisor Skill นะครับหนึ่งครั้งนะครับ คือจริงๆแล้วก็คือมันจะไม่เกินหนึ่ง stack นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการ Enhance สอง นะครับ จะเพิ่มระยะเวลา Charisma จากหนึ่ง turn เป็น สอง turn และมาดู Passive Skill กันนะครับ เมื่อเพื่อนในทีมได้รับเกราะจนเต็ม Tachilaanda จะใช้ skill สอง orb จำกัดการสั่งงานไม่เกิน สอง ครั้งนะครับ ถ้ามีการ Enhance หนึ่งเนี่ย จะมีการมอบตัว buff Charisma ให้กับ Tachilaanda และใช้ skill สอง orb ตามจำนวนตำแหน่งที่เกราะเต็มนะครับ Advisor Skill จะลบ หนึ่ง ด้วย อันนี้ก็คือมันจะใช้ได้กับพวก Advisor Skill ที่มีการกดใช้งานนะครับ แล้วมีจำนวน cooldown อยู่ อันนั้นก็คือจะได้ผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะในส่วนตรงนี้ ก็เดี๋ยวย้ำอีกทีนึงนะครับ ก็มันจะใช้งานได้ต่อเมื่อมีตัวละครที่เกราะเต็มเท่านั้นนะครับ Passive Skill ของ Tachilaanda ถึงจะแสดงผล เอาละครับมาดูใน skill ที่ หนึ่ง กันนะครับผมก็คือสร้างเกราะและ Enhance หนึ่ง stack นาน หนึ่ง turn ให้อันนี้คือให้ทั้งทีมเลยนะครับ อันนี้สำคัญมาก และถ้าเกิดมีการ Enhance สอง นะครับ จะเพิ่มความแรงของ skill ขึ้น และเพิ่มระยะเวลา Enhance นะครับจากหนึ่ง turn เป็น สอง turn คือเรื่องตรงนี้ผมบอกก่อนเลยว่ามันควรที่จะ Enhance สอง นะครับ พอเห็น skill หนึ่ง มีการ Enhance แบบนี้ เพราะว่าการมีระยะเวลาแค่ หนึ่ง turn เนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้งานยากนะครับ แล้วก็ combo ค่อนข้างยากด้วย ถ้าเกิดว่าพอมันเพิ่มเป็น สอง turn เนี่ย มันสามารถทำ combo ได้หลายตัวเลยทีเดียว เอาละครับ มาดูในส่วนของ skill ที่ สอง ต่อนะครับ โจมตีใส่ตัวหลังสุด พร้อมกับเปลี่ยนสี orb อื่นให้เป็นสีขาว สอง ลูกจากทางด้านขวานะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีการ enhance สอง ขึ้นมาเนี่ย จะมีการแปะ buff Charisma ไว้ที่ orb ที่มีการเปลี่ยนสีด้วย ทีนี้มาดูใน skill ulti นะครับ คือการใช้ทั้งหมด สี่ orb เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ โจมตีใส่ตัวหลังสุด พร้อมกับสั่งให้ตัวเองและตัวที่เลือกเนี่ยใช้ skill หนึ่ง หนึ่งครั้ง จำกัดการถูกสั่งงานนะครับ คือ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ถ้ากรณีที่สมมติว่า Tachilaanda นะครับ มีการ trigger skill สี่นะครับ สอง รอบ แต่ว่าจะมีการสั่งให้ตำแหน่งทองใช้งาน skill หนึ่งแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้ามีการ enhance หนึ่ง ขึ้นมานะครับ จะเพิ่มความแรงของ skill ขึ้น และฟอร์มจะเปลี่ยนไปเป็น free form เอาละครับทีนี้เรามาดูโดยรวมกันนะครับว่า skill skill แต่ละอย่างนะครับมันอะไรยังไงบ้าง ผมมองว่าจริงๆหนึ่งก็คือข้อเด่นของ skill ของ Tachilaanda นะครับจะเป็น skill หนึ่งเป็นหลักเลยนะครับก็คือการ enhance ให้ทั้งทีมนะครับแต่ว่าจะใช้ได้ดีต่อเมื่อ enhance สอง เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่า enhance หนึ่งเนี่ยมันใช้งานยังไม่ถือว่าสุดเท่าไหร่นะครับเพราะความที่ระยะเวลา buff มันนานแค่หนึ่ง turn เท่านั้นนะครับแต่ถ้าสอง turn เนี่ยมันยังพอทำอะไรได้มากขึ้นนะครับแล้วก็การจัด Advisor บางตัวอย่างโจน เอ็ม แซด เนี่ยจะช่วยให้ตัว Tachilaanda ไม่จำเป็นที่ต้องกด skill หนึ่งอีกเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีการ enhance สอง เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งในตัวอย่างของทีมนะครับและจริงๆมองว่า skill สี่ดีไหมดีนะครับผมแต่ว่ามันจะดีกับเฉพาะบางทีมเท่านั้นเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า Passive Skill มันต้องย้อนกลับไปดู Passive ก่อนนะคือ Passive Skill ของตัว Tachilaanda เนี่ยเพื่อนในทีมได้รับเกราะจนเต็มนะครับคือถ้ามันเต็มไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถ trigger ได้อีกเพราะฉะนั้นมันจะต้องลดเกราะลงมาก่อนแล้วเด้งกลับขึ้นไปใหม่นะครับ Passive Skill มันถึงจะทำงานแล้วทีนี้เนี่ยการที่ตัวละครสีทองที่สามารถใช้ skill หนึ่งแล้วมีการใช้การเพิ่มเกราะตรงนี้ได้เนี่ยจะทำให้ตัว Passive Skill ของ Tachilaanda มันใช้ง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างอื่นเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่า Tachilaanda ใช้ skill หนึ่งคู่กันกับตัวยามิและหาตัวที่สามารถให้ Damage Reduction ได้มันก็สามารถออก skill ให้หนึ่งได้อยู่แล้วนะครับผมเลยมองว่าเออมันออก skill สี่อย่างอื่นไหมอันนั้นน่าจะดีกว่าเพราะว่ายังไงซะ Tachilaanda มันไม่ใช่ตัว main damage อยู่แล้วนะครับมันเป็นตัว sup กึ่ง damage ฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวละครอื่นที่สามารถออก skill สี่ได้เนี่ยมันจะน่าสนใจกว่านะครับแต่ไม่ใช่ว่าเอองั้นไม่ใช้เลยดีกว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับมีจังหวะใช้ได้ก็คือใช้แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมพูดถึง Passive Skill ไปใช่ไหมครับเรื่องเกราะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเลยแบ่งออกเป็นได้สองทีมหลักๆนะครับก็คือหนึ่งทีมที่มีการลดเกราะและสร้างเกราะได้เร็วนะครับและทีมที่สองทีมที่สามารถมี Damage Reduction ในของ skill หนึ่ง off นะครับเป็นทั้งแบบเดี่ยวและแบบหมู่อ่ะมันจะมีทั้งหมดสองเซตแบบนี้นะครับแต่ส่วน Advisor Skill ผมมองว่ามันยังเฉยๆนะยังไม่ถือว่าโดดเด่นสำหรับผมเพราะว่ายังไงซะมันมันจะต้องสร้างเกราะให้เต็มตลอดฉะนั้นทีมที่จะได้ใช้อันนี้จริงๆเนี่ยต้องเป็นตัวที่ หนึ่ง ลดเกราะ สอง สร้างเกราะได้เยอะ ฉะนั้นจำนวนทีมที่จะได้เล่นเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ ผมเลยรู้สึกว่า Advisor Skill เนี่ยค่อนข้างจะเฉยๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทีมกันก่อน และทีมแรกของผมนะครับ ก็คือ key หลักเลยนะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะครับ ก็คือตำแหน่งทองกับตำแหน่ง Advisor ตำแหน่งทองเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ที่น่าสนใจนั่นก็คือตัว Nova เอส พี กับ จีฮาซาฮานะครับ เพราะว่า สอง คนนี้เขามีความสามารถในการ หนึ่ง สร้างเกราะและ สอง ลบเกราะของตัวเองออกได้นะครับ และการที่ลบเกราะตรงนั้นเนี่ยตัวถัดมาที่สำคัญก็คือตัว Cut Fang เอส บี เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เกราะหมดนะครับ จะสั่งให้ตัวตำแหน่งหน้าสุดนะครับ ใช้ skill สอง off หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้ว skill สอง off ของ สอง ตัวนี้สามารถสร้างเกราะได้ด้วยนะครับ แล้วตัวต้องบอกว่าตัวโนวาเนี่ยสามารถ heal ได้ด้วยอีกต่างหาก มันสามารถที่จะประคองทีมได้ดีนะครับ ส่วน จีฮาซาฮาเนี่ยทำ damage แล้วก็สร้างเกราะขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการ enhance สอง ของตัว Cut Fang เอส บี นะครับผม มันจะมี buff Rage แปะไว้ให้ด้วยทำให้ทั้งทีมเนี่ยมี damage หรือมีความแรงของ skill เนี่ยสูงขึ้น สามารถสร้างเกราะได้เยอะขึ้นทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับ ส่วนตำแหน่งดำจริงๆมันไปได้ค่อนข้างหลายตัวนะครับ แต่ว่าผมมองว่าไอ้การที่ตำแหน่งหน้าเนี่ยสามารถลดเกราะตัวเองและสร้างเกราะได้ตลอด มันจะทำให้ orb ขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะล้น โอกาสที่ใช้ orb สีทองสีเอ็มใช่สีดำเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ฉะนั้นตัวละครที่ผมเล็งๆไว้ก็คือจะเป็นแก๊งที่ออก skill auto แต่ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ น่าจะเป็นตัวของ Chalice เอส บี เพราะว่าตัว Chalice เนี่ยสามารถ buff ได้นะครับ และสามารถออก skill ulti ได้นะครับ ถ้ากรณีที่ตัวตำแหน่งหน้านั้นเกราะเต็ม แล้วทีมนี้เนี่ยโอกาสที่ทำให้เกราะมันเต็มเนี่ยมันแทบจะทุก turn นะครับ มันเลยออก skill สี่ได้ต่อเนื่อง มันจะทำ damage แรงกว่าตัวอื่นๆ ส่วนตัวเชอร์ล็อกนะครับเชอร์ล็อก เอส พี เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าจัดว่าเป็นตัวกลางๆนะ แต่ว่าตัวที่ต่ำลงมาหน่อยเนี่ย นั่นจะเป็นตัวคาเรน ตัวถัดมานะครับก็คือเป็นตัวของไนเจล เอส พี ไนเจลเนี่ยจริงๆแล้วหลักๆ คือแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย พยายามแปะตัว buff Charisma ไว้ที่ orb ก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็ให้ตัวอื่นนั้นใช้ skill ปกติ แล้วอย่างที่ผมพูดว่าปกติคือมันจะมีตัว orb ขาวเต็มกระดานอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่จะใช้ Charisma สอง orb มาเลยไม่ยากนะครับไนเจลเลยจะออก skill ได้บ่อย ทีนี้ถัดมาทีมนี้จบแล้วนะครับ ก็จะไปดูอีกตัวอย่างอีกทีมหนึ่งแต่ว่าผมอาจจะเล่นไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัว Tachilaanda ผมเนี่ยยังไม่ได้ enhance สอง ฉะนั้นแล้ว combo มันเลยยังไม่สุด มันจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ ทีมที่ว่านั่นก็คือ เซตทีมตัวที่มี Damage Reduction เป็นของตัวเองนะครับ ก็จะเล่นคู่กันกับตัว Yami เอส บี คือตอนนี้ผมจัด tier จะเอาไว้ประมาณนี้ก็คือตัวที่น่าสนใจแล้วประคองทีมได้ sup ได้ดีนะครับผม ก็คือจะเป็นของมิรันดา เอ็ม แซด นะครับ กับเหยา เอส พี คือ สอง ตัวนี้เนี่ย มิรันดาสามารถ heal ได้นะครับ ส่วนเหยาเนี่ยสามารถสร้างเกราะเองได้ แล้วก็โอกาสที่จะสร้าง buff regen แปะไว้ที่ orb เนี่ยค่อนข้างสูง ฉะนั้นมันเลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นกังวลเกี่ยวกับการ heal ตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปง ปังนะครับในตัวอย่างมันจะมีปัญหาเรื่องการ heal เพราะว่าตัว Tachilaanda ข้อเสียของเขาเลยนะครับ คือเขา heal ไม่ได้ แต่ว่าเขาสามารถที่จะสร้างเกราะได้ทำ damage ได้ buff ได้นะครับ เสียอย่างเดียวก็คือมันไม่มี heal นี่แหละ ฉะนั้นตัวตำแหน่งดำมาเลยควรที่จะมีตัวที่มีความสามารถในการ heal ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่ผมไม่เอาตัว H tier เอส พี มานะครับ ตัวนั้นนะ heal ได้ก็จริงและ heal auto ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะลบ orb ดำออกไปได้นะครับ มันจะกองกันไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะล้นในที่สุด ฉะนั้นมันเลยต้องมาลุ้นว่าศัตรูจะโจมตีบ่อยไหมเพื่อให้เกราะตัวตำแหน่งหน้ามันลดนะครับ พอมันลดแล้วมันจะสามารถทำ combo ได้ต่อ อะไรประมาณนี้ ส่วน Ace จะใช้ได้ต่อเมื่อเรามั่นใจว่าเราจะไม่ตายนะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็น damage ทั้งทีม แล้วก็พึ่งส่วนของเกราะเป็นหลัก ก็ตอนนี้ตัวตำแหน่งหน้าเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับ ด่านเลยว่าต้องการอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ย แต่ละตัวสามารถเพิ่มความอึดให้ตัวเองได้ง่ายอยู่แล้ว ฉะนั้นมันตัวมันก็ค่อนข้างจะตายยาก ส่วนถัดมาอันนี้จะดีหน่อย นั่นก็คือการมี Damage Reduction ทั้ง ซึ่งมันจะมีทั้งหมดอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือในส่วนของ Kitty Eye เอ็ม แซด นะครับ กับ Ria เอ็ม แซด Ria เนี่ยจะต้อง Enhance สอง นะครับ ไม่งั้นมันไม่สามารถทำ combo ได้ คือที่ผม บอกว่าไอ้ทีมเนี้ยมัน จัดว่าดีกว่าทีมเมื่อกี้นะ ในส่วนของ Damage Reduction หนึ่ง เพราะว่ามันสร้างให้ได้ทั้งทีม นะครับ แล้ว มันจะทำให้ตัวอื่นนั้นฟรีมากขึ้น แต่จริงๆมันจะต่างกันนิดหน่อยนะ สอง ตัวนี้เนี่ย Kitty Eye เนี่ย มันจะทำให้ตัวตำแหน่งดำนะครับ ฟรีกว่า แต่ว่าถ้าเป็น Ria เนี่ย Ria ควรที่จะมีการใช้ skill สี่ off บ่อยที่สุดนะครับ เพราะว่า Ria จะ trigger skill เองต่อเมื่อมีการใช้ skill สี่ off ของตำแหน่งอื่นๆ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะ ส่วนของ Ria เพราะว่าถ้าเราจะพึ่ง Orb ขาวของ Tachilaanda เนี่ยอย่างว่านะครับ ตอนนี้ในทีมเนี่ยมันไม่มีตัวที่คอยลดเกราะให้ ฉะนั้นแล้วเนี่ย passive skill เนี่ยมันจะติดไม่บ่อยก็ลุ้นที่ศัตรูมาโจมตีเอา นะครับ นั่นเลยทำได้แค่นั้น แต่ถ้าเกิดว่าสามารถ trigger ได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโบ๊ะบะเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะ ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ Tachilaanda เนี่ยถ้า ถามว่าวัดกันกับตัวชิยุกิใครเก่งกว่า มันมีความคล้ายกัน แต่ว่ามันมีความต่างของหน้าที่ตรงที่ว่า Tachilaanda ทำ damage ได้ แต่ว่าชิยุกิ ทำไม่ได้นะครับ ในมุมกลับกัน ชิยุกิสามารถ heal ได้ มันซับได้ดีกว่า Tachilaanda เพราะ Tachilaanda นั้น heal ไม่ได้นะครับ มันมีแค่คล้ายกันอย่างเดียวเลยก็คือ Tachilaanda เนี่ยสามารถสร้างเกราะให้ทั้งทีม แล้วจริงๆ มันสามารถสร้างแบบ auto ได้ถ้ามันเข้า combo แล้ว buff ที่ได้มันเป็น buff Enhance ฉะนั้น Tachilaanda จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ด้วย ส่วนชิยุกิเนี่ยออก skill auto ก็จริงโดยที่ไม่ต้องพึ่งอะไรเลยนะครับ แต่ว่า buff ที่แปะอยู่เนี่ยมันเป็น charisma ชิยุกิไม่ได้รับผลประโยชน์ตรงนั้น แต่ว่าเพื่อนจะได้รับแทน ก็ ลอง จัดทีมดูแล้วกันนะครับ แต่จริงๆ ถ้าถ้าวัดกันตรงๆนะ ผมให้ภาษีตัวชิยุกิมากกว่า นะครับ เพราะว่ามันสามารถไปได้ มันสามารถยืดทีมอ่ะให้ไปได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมว่ามันเข้า combo ง่ายกว่าตัว Tachilaanda หน่อยนึง นะครับ แต่มีไว้ก็ดีนะ Tachilaanda เป็นตัวที่ จัดว่า ใช้ง่าย ติดอยู่ในระดับ top ๆเลยนะในใจผมอ่ะ เอาละครับสำหรับใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็การ live stream ของผมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ